สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปาของ Xworld ให้นะคะ ใครที่อยากได้โค้ดอั่งเปาฟรีจาก Xworld ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป คุณต้องมีแอปนี้ก่อน คุณถึงจะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อสะสมเหรียญแล้วก็กดถอนเงินได้ ส่วนในคลิปที่แล้วที่เอาโค้ดอั่งเปามาแจก แล้วก็มีน้องเขาถามว่าแล้วมันถอนเงินยังไง ก็หลังจากหลังจากคลิปที่แจกแจกโค้ดอะค่ะ โน้ตก็จะมีสอนคลิปที่สอนการแลกเงินไป ก็รบกวนดูคลิปนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามไว้ เพราะว่าถ้าคุณไม่กดติดตามหรือคุณไม่ได้ดูคลิป คุณจะไม่รู้ว่าในการหาเงินออนไลน์ต่อไปมันเป็นยังไง ก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงเนาะ ส่วนวันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้มีโค้ดอั่งเปาจาก Xworld มาแจก ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็รอในคลิปถัดไปละกัน เดี๋ยวจะพยายามหามาแจกให้เรื่อยๆ ส่วนตัวนี้เป็นหน้าตาของ Xworld นะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว Xworld ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่หาเงินได้ทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนการลงทุน Xworld เขาจะมีการลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ยู เอส ดี ที หรือ สอง ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีอ่าโปรโมชั่นหรือมีกิจกรรมที่ได้รับเงินเพิ่ม เดี๋ยวพี่ขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ การเติมอยู่ตรงนี้ เขาจะมีชุดของขวัญอยู่ก็เอาที่เราสะดวกนะคะ ถ้าเราเติมครั้งแรกเนี่ย เติมครั้งแรกอยู่ที่ สอง ดอลลาร์ เราจะได้รับแพ็กเกจมูลค่า สี่ ดอลลาร์ตรงนี้ อันนี้คือการเติมจะเป็นแบบนี้ ส่วนเมนูอื่นๆของ Xworld นะคะ ไม่ยาก อย่างที่บอกว่า Xworld เราจะต้องเล่นเกมแล้วก็สะสมโทเค็นหรือสะสมเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี ซึ่งโทเค็นหรือเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี จะอยู่ตรงนี้ นี่ เราสะสมเหรียญไปแล้วก็เอาเหรียญไปขาย ขายหรือว่าเอาเหรียญไปแลกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็กดถอน ส่วนการถอนเงินอย่างที่บอกนะคะว่าบางคนถอนเข้า wallet ได้ บางคนถอนเข้า wallet ไม่ได้ อย่างของนุชเนี่ยถอนเข้า True Money Wallet ไม่ได้ ถอนเข้าธนาคารได้ แล้วก็ถอนเข้าเป็นเหรียญคริปโตอย่างอื่นได้ เลือกเอานะคะ ส่วนการหาเหรียญก็คือตามนี้ อันนี้ อันนี้หาเหรียญตามนี้ อันนี้จะเป็นภารกิจประจำวัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อน แล้วก็การรับตรงนี้ ง่ายๆ ถ้าอันไหนที่มันขึ้นจุดแดงๆอย่างนี้หรือขึ้นแบบนี้ เราสามารถรับเหรียญได้ นี่รับเข้าไป ส่วนตรงนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา ยิ่งสัตว์เลี้ยงของเราอะเลเวลสูงขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะสามารถสะสมเหรียญได้มากขึ้น อ่านี่ประมาณนี้ อ่าวิธีการเล่นก็บวกไป สะสมไปเรื่อยๆ โอ้ไม่พอละ อันนี้คือการสะสมสัตว์เลี้ยงนะ ส่วนตรงนี้ อันนี้ให้ดูอีกรอบนึง ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจประจำวัน นี่นะคะ เราก็กดรับไป เอ่อ ถามว่าถ้าคนที่ไม่ใช่สายแนะนำถอนเงินได้ไหม คือถ้าเป็นเกมอ่ะ พี่ก็พูดตลอดเลยนะคะว่า ถ้าคนที่ไม่ใช้สายแนะนำมันถอนได้ แต่ว่าเราก็ต้องขยันเล่นเกมมากกว่าคนที่เป็นสายแนะนำนิดนึง แล้วก็ขยันสะสมเหรียญนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญมันจะใช้ระยะเวลาที่มันยาวขึ้น ทำให้คนที่ไม่ชอบเล่นเกม ไม่ เออ ไม่ใช่ ไม่ชอบเล่นเกมเข้าไป ทำให้คนที่ไม่ใช่สายแนะนำอ่ะ ได้เงินจากเกมค่อนข้างยาก แต่ว่ามันก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นสายแนะนำขยันแนะนำเพื่อนหรือแนะนำเพื่อนได้ อันนี้ก็ได้ถอนไวนะคะ ส่วนการที่เราอยากได้เงินไวๆ อย่างที่พี่บอกตลอดเลยว่าถ้าคนที่ไม่ใช่สายแนะนำอ่ะ ให้ไปทำแบบสอบถามนะคะ แต่ว่าเล่นเกมก็ ก็ได้เหมือนกัน ส่วน <laughs> หลายส่วนจังเลย การหาเหรียญ อ่านี่เล่นเกมตามนี้ เกมมันจะมีทั้งเกมที่ ที่ต้องดาวน์โหลด แล้วก็เป็นเกมที่ไม่ต้องดาวน์โหลด ถ้าเป็นเกมที่ไม่ต้องดาวน์โหลดอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ อืม อืม เนี่ย เหรียญของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่นี่เหรียญของเราจะอยู่ตรงนี้ เราก็เล่นไปสะสมไป จริงอยู่ว่าคะแนนที่มันได้อะ มันค่อนข้างน้อย แต่ว่าก็สะสมวันละเล็กวันละน้อยไป หนึ่งวันเราไม่ได้เล่นแค่เกมเดียว ถูกไหม เราเล่นหลายๆเกม มันก็สะสมไปนะคะ อันนี้คือเกมที่นุชเล่นคาอยู่ ถือว่า โอเคอยู่นะ ได้อยู่ พี่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะ เกมประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากเล่นเกมที่มัน มัน มันยากกว่านี้ อันนั้นเราต้องไปต้อง ต้องไปดาวน์โหลดแล้วล่ะ เดี๋ยว ผิดเฉย เนี่ยค่ะ เอ่อ พี่ไม่ซีเรียสนะเรื่องเกมอ่ะ พี่บอกเลยว่าพี่ไม่ซีเรียส เพราะว่าคือปกติพี่ก็เล่นเกมประจำอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ค่อยได้ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ fix เท่าไหร่ว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบ หาหาเงินจากเกมวันละร้อยสองร้อยเงี้ยพี่ไม่ค่อย fix คือพี่ก็เล่นไปสะสมไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เล่นเกมแค่เกมเดียวเล่นหลายๆเกมมันก็สะสมไปนะคะอันนี้คะแนนเราอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเกมที่ไม่ต้องดาวน์โหลดนะส่วนเกมที่ต้องดาวน์โหลดก็จะอยู่ตามนี้นี่เขาจะมีรายละเอียดตรงนี้ เขาจะมีบอกเลยนะคะว่าเกมไหนที่ มีอ่าเหรียญค่อนข้างเยอะหรือ บี ยู ไอ แอล ดี ที่มันเยอะเราก็ต้อง ทำภารกิจตามที่เขากำหนดประมาณนี้เนาะส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาโค้ดอั่งเปาของ Xworld ที่เอามาแจกในช่อง Free Money จะอยู่ตรงนี้ กดโค้ดอั่งเปาตรงนี้ อ่าเมนูตรงนี้ ย้อนนิดนึงนี่เมนูสามขีดตรงนี้มันจะมีเมนูต่างๆให้เรามาตั้งค่าหรือให้เราเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้มีเยอะนะคะเข้ามาดูตรงนี้ได้ ส่วนการใส่โค้ดอั่งเปาจะอยู่ตรงนี้ ส่วนการใส่รหัสคำเชิญคือถ้ากดต่อจากลิงก์อ่ะมันไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญแต่ถ้า กดมาแล้วมันขึ้นให้ใส่ประมาณแบบนี้เราก็ลองกดใส่ดูรหัสคำเชิญเดี๋ยวพี่ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปละกันนะคะใครใส่ให้ก็ขอบคุณใครไม่สะดวกอันนี้ก็ไม่ว่ากันส่วนโค้ดอั่งเปาของเราจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ โค้ดอั่งเปาของ Xworld ก็คือ พิมพ์ตามได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะบอกให้ทีละตัว โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ Free Money ศูนย์ สอง F R E E M O N E Y ศูนย์ สอง เสร็จแล้วกดที่แลกโค้ดอั่งเปาทันที เนี่ยค่ะ ระบบจะบอกว่าเราได้รับเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี เท่าไหร่ก็หลังจากนี้เราก็สะสมเหรียญแล้วก็ถอนเงินได้นะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าการถอนเงินของแอปนี้บางคนถอนเข้า True Money Wallet ได้บางคนถอน เข้าธนาคารได้อย่างเดียวก็เลือกเอานะคะว่าเราอยากจะถอนเงินจากช่องทางไหนอันนี้บอกไปแล้วนะคะว่าเราจะต้องสะสมเหรียญก่อนแล้วเราค่อยเอาไปขายส่วนการขายในคลิปที่ สอน การแลกของรางวัลมีบอกไปแล้วก็ลองเลื่อนดูนิดนึงนะคะจะได้เข้าใจจะได้รู้ว่า เราจะได้เงินฟรีจากแอปนี้ยังไง ส่วนถ้าเราอยากจะลงทุนก็ อย่างที่บอกค่ะว่าตัวเนี้ยเขามีการลงทุนด้วยซึ่งการลงทุน ตอนนี้เขาลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่สองแล้วก็จะได้รับอ ของขวัญแพ็กเกจของขวัญมูลค่าอยู่ที่สี่ ประมาณนี้นะคะเลือกเอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดละกันส่วนเมนูอื่นๆที่ไม่ได้บอกนอกเหนือจากนี้ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะใครชอบลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ